ว่าเรามันไปได้ก็ว่าถือจับหาง
อืม
ไปนั่งด้านในมึงเหรอ
มีโศกันสิไปไสน้อบัดนี้น้อไปจูดบั้งไฟบ่
เพิ่นสิไปจูดบังไฟ
จูดบั้งไฟแนวใด
สีถาด
โอ้สิไปศรีธาตุพุ่นน่ะ
มือนี่คอยกันลั่นทีเลยนะว่าคันบ่ถือจับกับบังไฟหางขาด
<laughs> พอยี่มือพากันมาถึงจับกันบ่
บ่มีหมองได้เลยมือนี้มัน
เอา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 จับมือมากันนะ
แม่งบัดนี้สูนแล้วสูนแล้วสูนแล้ว
จับเอาที่เอาที่เอาที่
แม
เอาจังที่แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งจับมือเลยว่าบ่ถึงทั้งสองอย่างอืมบ่ถึงทั้งสอง
่
มา
อย่างเอาจับมือ
ต้องถือตั้งในอย่างหนึ่ง
มันต้อง
บ่เสียก็ต้องถือจับ
มีบ่ถึกจับของไฟหางขาดว่าซั่น
เอามือนี่มีแต่เสียอย่างเดียวคอยเบิ่งตัวเลขแล้ว
ตายแล้วเด้บัดนี้ เอ้า
อย่างอีก
เอามันก็เอาเฮียนั่นก็มีน้ำหมักคือกันดิ
น้ำมักมาเช่ง
โอ้ยค่ายเดียวกันก็พ่อใหญ่แหลม
ลุกบ่ได้ ข่อยบ่ทายไปเด้อซุมีกระตุกออกจากห้องเนี่ย
ฮะ
กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ด
ต้มอยู่ต้มอยู่ แต่ว่าเอาน้ำหมักไปใส่ยักหยอดกันนะน้ำหมักไป
เออ น้ำมักมาเช่งมาโอ้ยมา
มันจะอยู่ใครจะจะอยู่ใครเดียวกันก็พ่อแหลมเหรอ
อ่า
เดี๋ยวนู้นตั้งแต่เมื่อวานนี่สิถ้าได้ครับอะ
อยู่ค่ายเดียวกันสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สรุปสิได้ไปบ่นอบาดนี้นอบังไฟนี่นอ
เจ้าของรถเอารถมาแล้วกับบ่ยอมหนีคือฮอดรถกับหมู่บ้านนี้กับหนุ่มโจบอกกันจนสอดแจ้งบ่จึงว่าเอา
อ่า ขึ้นฮอดรถ เตี้ย
นอน
รอรอ
อ่า
นอนอยู่นี่ว่าเอามื้อนี้จะไปเฮ็ดหยังกัน
สวัสดีครับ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 
อันนี้เมียดีลูกสาว
ว้าย
บอกว่าเมียเลยบ่มันจะได้อยู่ร่วมกันปีละเฮา
รถ รถก็บ่อยากเมียรถก็ยางหัวไปเหยียบแก้ว
อ่า เอามาสร้างว่าเตี้ย
เออ
เยอะ
นี่แหละไม่ยังเข้าไปมาหาสู่กันเด้อบ่ไกลกันหรอก
อย่ามาขึ้นนี่บ่โอ้ขวดแก้วหลายเนาะ
อืม
อืม
โซเฟอร์เราก็ห่วงห่วงเรื่องรถเรื่องความสะอาดเรื่องดูแลแหม
ครับครับ
เพราะเราดูแลดี
อุ้ยเราห่วงนี่เราย้ำข่อยคือหยังนี่ข่อยกับย้ำย้ำเราเราดูแลดีดิ
ยังว่า
มาดีมีแต่แนวรวยลายไปเลย
ภายในสะอาดเอี่ยมอ่อมดีเนาะฮะ
รวยลายพุทธได้ดี
แนวรวยลายกันนะเนี่ยปลาไหลนั่นเด้
เออมันลายก็นะ
หันมาอยู่นี่สิบอกให้ฟังถ้ากุญแจก็ได้กำ
สิไปบ่ก่อนเดี๋ยวบังไฟนั่นสิไปบ่ก่อน
อย่ามาดูแลเถอะ
สิไปบ่บังไฟนั่น
ไป
โอ้ไปครับเนี่ยพ่อใหญ่บือเนี่ย
กุญแจเสียสุขัน
บ่
ว่าข่อยว่าไปรับมือนี่ข่อยหูจักว่าสิถือจับอยู่
ไปครับไป นี่
โอ้ยบอกไปแต่สั่งแล้วว่าแล้ว
ตำรวจจับแท้
คันเฉียวก็บอกเสียแต่ก็บอกว่าน้องชายเดี๋ยวไม่เป็น
เออเออ
มาเล่นกันทั้งที่ไอ้
นิสัยกัน
เออเออเออ
คันว่าถือตำรวจจับจะเสียเงินหมื่นบ่ได้ปะ
เออเอา เอา เอาละเด้บาทนี่
เอามาเล่นกัน
มาเล่นกันรถมะ
ตายแล้วเด้บาทนี่
บ่ได้นี่มะ
มันสิบ่เบิดซะ
ถือว่าซ้ำมาข่อยถอยละไป
มันสิบ่เบิดบ่บ่ดีติมาไล่มื้อคืนนี่
เอามาเงินมาใส่กันนี่มา
<laughs> ยิ้มแล้ว
บ่ได้ว่าเรื่องเจ้า
ไปบ่
ตายแล้ว
สุราได้ข่อยก็ถอยแล้ว
ไปดีบ่นอ
คือไปนี่ใครเป็นนิสัยสิไปไปอยู่ติ
ไปดีบ่นอ
บ่มันเมียเด้นี่
ฮะ
บ่มันเมีย
อ่ะ
แต่ก็เนี่ยเอาก็บ่อยู่
คุณเมียขันเมียมันแม่นอยู่เสียอยู่
เออ
เอ
เนี่ย
ไปดีบ่นอเออ
อ
มี
บ่มันเมียเด้อันนี้ผู้ชายคือกัน
นะ
อืม
ไม่เป็นไร
โอ
ไม่เป็นไร
ปลอดภั
้
เออไปไปเก็บของ
ย
ไปดีบ่เนาะเว้ย
บ่จาน บ่จาน
เอาเอาเอา
เออ ว่าจะพันได้ไหม
เอา
ฮะ
เล่นกันได้อยู่แต่
เออ
มา
พันหนึ่ง
มาย่างรถไฟสามร้อยมา
เอากระสานกับราคาทอเขานั่นล่ะเขาได้
เอาเอาเอา
เออ
ก็ได้น้ำเขานั่นล่ะ
เออ เออสิบแปดสิบเก่าเด้
เอาเอา
ขอทอได้กระสร้างว่าถ้าเขาได้มากข่อยมันบ่มี
เออ แพ้แล้วทุนแล้ว
ถ้ามาปิด
เอาเอาเอาเข้าไปแล้ว
เอากลับมาเฮ็ด
ปืนนี่มันแก้สิเบิ่งงัวมือนี้วันอาทิตย์
เอา เออ
ซูเปอร์หยังกะสร้างคอยถามลูกน้องคอยแล้วว่า
แกเลยว่าวันจันทร์ซะพอ
คันซุปเปอร์เนงเนี่ยเขาเจ้าลูกกันเขาเจ้าซุปเปอร์เนงกันเล่นน้ำมา
มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่สิว่าให้ฟัง
เออแม่น
อ่า
พระยี่วือบ่เสียกันเอาตุกเปิ้นเองมาเพราะว่ากันบังไฟพระแหลมหางขาด
อืม อ่า
เออเออ
กะสิหาย
ก็หาย
เออเออเออ
พะนะว่ากันนี่จันเนี่ย
นั่น กรรมการเข้าข้างพ่อใหญ่แหลม
คอยครับซุปเปอร์เนงหูจักกันก่อนมาก่อนเจ้าเดี๋ยวก่อนคอยคอยหูจักกันมาก่อนเจ้าหูจัก
กรรมการครับ กรรมการเข้าแข็ง
แกบ่เฮ็ดดอก
หลอกเนียนเรียงนี้
แกบ่เฮ็ดดอก แกบ่เฮ็ด
แกบ่เฮ็ดดอกแก
เอาเพชรบ่เห็น
ดอก
แกหักแกแหลมอยู่
เอ้ย
เอ
อ่า
กันย้อนหักกันล่ะเขาจังบ่เสียใจ
อกาวย้อนหักด้วยแล้วยังนั่นเนี่ย
ก็ย้อนนักนั่นแหละเขาจะไงหายมันไปหางขาดกับว่าหายนั่นไหม
ขันมาไฟหางขาดเราก็สิว่าหายไปเจ้ากัน
เอ อย่าน ย่านพ่อใหญ่แหลมเสียเงินน่ะ
แต่มื้อนี้แกเบิ่งมวยมื้อนี้
บอกก็บอก บอกก็บอกว่าเป็นบอกเพื่อนทำไมตังจีบข่อยก็พยาการพยาเวอไปเอารางวัลมาแถวนี่
เออ ไปเอาเมิด
อ่า
เอามาจุดจังมาแรง
เมิด
ยิ่งยิ่งยิ่งทำยิ่งดี
เนาะ เมิดบงเล่นนะครั้งเนาะไปเล่นน้ำพาเนาะ
ครับ
อันซุปเปอร์เน่งให้มันออกฉีกเด้อคอยไปเล่นฉีกน้ำพาพาอย่างว่าโอ้ยเจ็บเมิดลา
เออ
คือก่อนที่เรียนเลยบอกว่าเรียนขี้ถึงคู่ไหม
เออเล่นที่
เมื่อนี้มึงให้ออกขี้มึงหามออกคู่
เออ
บาดนี้มือรุ่นมาพระก็ว่าข่อยเล่นฉีกเด้อข่อยก็บอกซุปเปอร์เน่งว่า
เออ นี่
มือนี้ข่อยเล่น
อืม
โตกินพระ
คู่
เป็นคำพระมึงจะท่องเด้อ
เอาแล้วเอาแล้วมีแต่คนซัวตัวนี้
เอา
ไหนเนี่ยว่าแม่นคนชั่วเขาเอิ้นคนฉลาด
มีมีแต่คนบ่ซื่อสัตย์ตัวนี้
ฉลาดคนฉลาด
คนฉลาด
คนสลัดคนหาเงินคนหาเงินพอคน
บ่น่าคบเว้ย
คนซื่อสัตย์มีแต่เจ้าผู้เดียว
หาเงินเอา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 
นี่แต่เจ้าซื่อสัตย์
บ่น่าคบเว้ย
เอาเอาเอา
เสียงคือซื่อสัตย์บ่
เอา
แต่ของมันซื่อแหม
พ่อใหญ่มือพ่อใหญ่ลี่ลุ่มพ่อใหญ่แหลม
ตรงไปตรงมาอีหลีนี่มันเป็นแมงอย่างเดียวนี่
เออ
เออ
เป็นมาแต่ใดเออ
เออ
ที่บอกไปฟัง
แม่งวันนี้
จะตรงไปตรงมาเนาะอันจะบอกชื่อเด้อที่บอกไปฟัง
แม่นุ้ยแม่นุ้ย
เอาบังไฟไปปล่อยเขาเฮ็ดแจ้งให้เขาแจ้ง
พ่อใหญ่ลี่พ่อใหญ่มือลุ่มพ่อใหญ่แหลมแล้วเนี่ย
กลับขึ้นมาเดี๋ยวเอาไปจุดกาวเต็มหูบังไฟ <laughs> ปากไกลไปล่าง เอ้ากาวมาแต่ใส่แท่งออกไปบ่ได้กับหูมา
คนออกของเบิดเก่ามักอันนั้นยอดเก่า
อืม
ให้เขาแจ้งให้ได้มันเขามาแต่ใส่ไหม
ให้
เออ
ให้เขาแจ้ง
สรุปไปแม่นบ่พ่อมาเนี่ย
บักจ้อย
ไปเนาะ
ฮะ
มันไปล่าง
สรุปไปแม่นบ่
ล่างไปล่างมากกาว
ไปเลยล่ะ
เออ แต่ผมบ่ได้ไปน้ำดอกถามมันซื้อ
ถามแม่อย่างนั้นยืมเลย
อยากไปน้ำอยากไปน้ำไหม
ไปที่ล่ะ ไปที่ล่ะ
เว้ยข้าเวียกข้างานอยู่นี่แหล้วสิไป
เรื่องยัง
สิไปหาน้องชายอยู่เขาเปิดร้านใหม่อยู่บ้านไผ่นี่เอาหมานหมานคันสิไปกับหมานหมานหมูกระทะบ้านเสียขาวบ่ฮึสิได้แวะไปเนาะเออสิโทรหาแล้วบ่เนาะบ้านไผ่เด้เนาะเออเออปลาขาวปลาขาวบังไฟอิหยังก็ซื้อซื้อขายเพิ่นนั่นขาวบริสุทธิ์ เออ ขาวบริสุทธิ์บัดใดอะ
ผูกฟอง
ขาวบริสุทธิ์นะครับ ตายแล้วพ่อแหลมข่อยถือพ่อใหญ่ลี่กับพ่อใหญ่วือลุ่มเบามันสิเป็นตาไปบ่ล่ะเพิ่นคือว่าจังซั่นล่ะพ่อ
โอ้ย
บ่คัน
อยากแต่เมียว่ะคันเมียว่านี่บ่สบายใจอีหลี
คัน คันตำรวจบ่จับกะอิหยังก็กะบังไฟหางขาดว่านี่ โอ้ยหนอมันเป็นตาเสียแต่
คนให้คนให้ลายมันเป็นดี
เออคนไฮไลท์เขาจะว่าไฮไลท์กลายเป็นดีได้บ่
กลายเป็นดี
อืมไฮไลท์กลายเป็นดี
บ่ต้องห่วง
ครับครับ
เขาตรวจสอบแปลงเขาจน
โอ้จะ เจ้าของรถซ้อสร้างเพิ่นนำมาเบิ่งฮอดพี่โอ้ยนี่ๆๆครับนี่
ใส่ ผู้ใดรถตัว
นี่เด้รถเพิ่นเอาลำเพิ่นรถลำเพิ่นเฮานี่แหมลำเพิ่นเต้เสด็จแหมเพิ่นมาส่งนี่แหม
จ่อมาจ่อมาแต่ละหมองมันมันเป็น
นี่ที่เจ้าของมัน
แม่นนี่เราเจ้าของรถเพิ่นนี่เพิ่นเอาขับมาส่งเฮาวันนี่แหม
โอ้
เนี่ยเพิ่นสิเมื่อตัวบัดนี่แล้วไปอันไหนเพิ่นก่อน
ไม่เพื่อนได้ที่นี่อันนี้ไม่ไม่ได้เห็นว่าแจ้งไอ้ตัวแจ้งไม่ได้คนนี้นี่นี่
ครับ
นี่มันสำคัญมัน
สิครับแล้วบอกครับนั่นไอ้ครับครับครับโอ้สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับครับ
โชคดีโชคดี
ผม
เอาเอา
เดี๋ยวเสียอันทางนี้สิดูแลงามๆดอกรถแห่เฮา <laughs> พ่อใหญ่บือเรา
สิได้ปั๊มไหม
พ่อใหญ่บือเรามักหลาย
บอกเนี่ยกันมาอยู่นี่เนาะว่าเขาบอกเนาะ
นี่ตัว
มันก็หนึ่ง
ย่ามประกาศบอกลูกบ้านยามมื้อเช้าเอารถแห่ไปจอดอ้าลูกบ้านเด้อ
แต่ว่าอยู่นี่
รายการอยู่ในรายการนี่
อยู่นี่ก็คือหัวหน้าสบายโพดไหม
อืมอืม
ง่ายโพดไหม
อืม
ง่ายทุกเรื่องนี่มันล่างมาล่างบ่เกี่ยวรถ
อ่า
กุญแจนี่เสียทุกขั้นที่ออกงาน
โอ้
เดี๋ยวปั๊มหมด
อันบอกอยู่นี่ว่าเพื่อนหัวหน้าอัน
พอเพื่อนหัวหน้า
หัวหน้าใดนี่
หัวหน้าโจ
หัวหน้า
โอ้ยเนาะเอาอีกแล้ว
มาขึ้นยังมานี่ได้รถมาคันนี้ผมเป็นห่วงอยู่ดินี่
กัดพ่อใหญ่ลี่แล้วมาอันกัดพ่อใหญ่แหลมแล้วมากัดหัวหน้าโจแล้วบัดนี้เอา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 
คืดยากยังจีคืดยากยานหัวกุญแจเสียเดียวว่าดูดฝุ่นดอกรถอันนี้เขาดูดฝุ่นตลอดได้ใส่งานทุก
รถพวกไหนกันนี่หน่อย
เออ รถได้เจือนเอาสิไปใส่ละบัดนี้
รถหัวหน้านี่ก็รถหัวหน้ากันนี่
เออหัวหน้าหัวหน้าเจือน
นี่หัวหน้าเพิ่น
เออ
อันหัวหน้าเป็นไงมันขึ้นครับอันไหนเป็นยังไงมันขึ้นครับ
เออ
โอ้เล่นแบบจรวดเลยเมื่อคืนนี่
เออ
เย้
บัดนี้ถามได้บัดนี้
แบบรีบรีบเร่งเลยแบบ
ความรู้สึกมันเป็นในมือขึ้น
ขี้มือ ขี้มือแห้งขี้มือแห้ง
เสียลงครับ
เสียอารมณ์
ครับไม่ได้เล่นตามอารมณ์เจ้าของ
ขี้มือแห้งขี้มือแห้ง
ว่าเป็นหยังก็ฮู้ว่านี่นี่คือเวลา
จวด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 อย่างเดียวเลย
เออ
แล้วก็คนส่วนหลายแต่ว่ามามาสู่จุดสุดท้ายนี่อู้ถึงได้มา
อืม
ไม่อย่าง
เขาออกเสียงเนาะครับนี่บ้านหนึ่งเขา
แต่ไหนเลย
เอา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 
อยู่ เอาคือคนเมาเรา
นี่นุ้ย
อันนั้นแม่
เจ้าบ่ต้องเฝ้าหนึ่งเขาเด้อเพิ่นสิดาวเขาเฮ็ดให้ร่างไหนก็บ่ได้
โอ้ยหนึ่ง
อ่าอ่า
เฮ็ดให้บ่ได้ไป
เอง
อ่าอ่า
หนึ่งเขาก็เนาะต้มต้มปลากันบอก
แม่นไปมื้อนี้ก็บ่ผ่านมื้อนี้
เออเขาต้มปลาอยู่
ไปจุดลงไฟ
เขาว่าหนึ่งได้มาไป
เอาแม็กกี้ พี่เขาไปละหำ
เออจานเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็ต้มปลาไหลอยู่กินบ่ปลาไหลอะ กินกินมาสั่นโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ปลาไหลเนาะเออบักพริกสไลเดอร์กินบ่ <laughs> ขันกินเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเสียขึ้นไปส่งเด้อ
กางเกง
บ่ทันอยากติเอาดีๆได้
กางเกงดึงเลยกางเกงทั้งดากับดึงไงทีเดียดดาก็
ขันอยากละบอกเด้อขันอยากละบอกเด้อเออเอ้ยว่าซั่นน่ะ
ทีเดียดดาก็
รถคันนี้รถเฮียคันนี้พี่น้องครับต่อไปสิเป็นรถแมวล่าว่าจาก
เล่น
เพราะว่า
อ่า
เพิ่นว่าสิเอาสิเอาขึ้นแมวล่า เอาแมวล่าขึ้นนี่ย่ามไล่สดแมวล่าเด้น่าจะเป็นจังซั่นนะพี่น้องครับเนาะเนี่ยนะครับลำเพื่อนเต้ยเสดิร์ดไล่สดแมวล่านะครับไม่ต้องหาหมองจัดสถานที่ยากไล่สดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแก่งแมวล่าขึ้นนี่เลยนะครับเนี่ยเพิ่นว่าคิดว่าสิเป็นจังซั่นล่ะครับพี่น้องครับโอ้ยบาดนี่คักละมวนกบทีมละบาดนี่แกงแมวล่าเอาขึ้นนี่เลยบาดนี่โอ้ยคัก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 แก้วแก้วแก้วนะครับ ผม จอดไว้นี่แหละรถแห่เพิ่นนะครับ รถแห่ไลฟ์สดแมวล่านะครับ อืม เอาแล้วแล้วเนาะทางนี้เนาะโอเคนะครับพ่อใหญ่ลี่กับพ่อใหญ่วือกันเข้ากันเนี่ยโอ้ยหากันผู้นั้นกันผู้นี้ดีดียังว่าโพดไหลาย
พอเยลี่พอเยลี่ถามเมื่อกี้ว่าระวังพอเยวือกับพอเยลี่
อ่า อ่า
ไม่ใช่ซ้ำสิเรียกไปเมื่อกี้ว่าเรียกพอเยวือผุนแล้ว
โอ้เอออยู่เป็น
ก็คือว่า
พอเยลี่ไว้หลังใส่เลย
สรุปแล้วว่าแม็กกี้ตาถึง
เมื่อกี้อยู่เป็นเมื่อกี้อยู่เป็น
อ่อน
ว่าแม็กกี้ตาถึง
ตาเถิงบ่
นี่คือหมองไม่ใช่ซ้ำสิได้อยู่โดน
ครับครับ
ขันมากเรียกพอเยลี่ก็ว่าไอ้บ่ทันได้สองล้านปีแล้วงานเขาได้แล้ว
นั่นแล้ว จะได้ก็เรียกผู้ใหญ่บ้านไปก่อนแล้วเนาะ
แม่น
เออพ่อใหญ่ลี่
คันบ่มีเรียนกับทางนี้ผู้ใหญ่บ้านก็สิบ่ให้อยู่ในเขตพื้นที่หม้องนี้
นั่นนั่นเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะนั่นนั่นจังสันติล่ะ
สิเรียกพ่อใหญ่ลี่
สรุปแล้วพ่อใหญ่วือชนะ อาจารย์เมื่อกี้ว่า
แม่นแม่นแม่น
อ่า
มากินเขาวเด้อจังหน่อยเด้อ
บ่ทันอยากเพิ่นว่า
ได้หยังกินก่อน
อืม เอาไปพอไปเบิ่งปลาไหลน้ำเพิ่น
ฮะ
เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้จานบูดกำลังคั่วปลาไหลอยู่ทั้งพุ่นนะครับ
ไปมาไหนไปไหนตาบอดบ่
ปลาไหลไอ FC น้องไส้หลาเอามาให้แต่ทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์พุ่นอ่าน้อง
ที่อยาก
น้องตะวันหรือว่าน้องจีหลน
เอามาตั้งที่อยากบ่
เพิ่นนั่นเป็นคนขายปลาตัวเพิ่นว่าเรียนผ่านเสียนบันแพงประจำผ่านมาเทื่อหนาเสียประคอไม่พอแหลมอยู่เพิ่นว่าอ่าเอาเดี๋ยวคั่วปลาไหลเฮ็ดปลาไหลกินทั้งพุ่นครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่สากอนนะครับขออนุญาตบาดค่ำนะครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนว่าที่แรกว่าสิไปเอาเนื้อมาจุซะนี่ว่าสิเอาเนื้อมาจุแต่ว่าเพิ่นมาเห็นปลาไหลมากก็เลยเอาขออนุญาตเอาปลาไหลแทนกันแล้วกันหาเบิ่งสองยายจืนต่อบัดนี้ยายจืนกำลังขึ้นแล้วทั้งพุ่นนะครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับสำบายดีครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับรุร่วงไปด้วยดีสำหรับงานเปิดป้ายเปิดวงเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจทุกบาท ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจทุกบาทนะครับกำลังใจทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานนะครับมอบให้จานร้อยมอบให้ทีมงานเมื่อคืนนี้นะครับสุขูสุคนนะครับเอาสำบายดีอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ。